สวัสดีจ้าสุขูสุคน พี่น้องชาว YouTube ถ้าเห็นเบิ้งผัก ขึ้นกำลังงามกำลังกินเลย ขนาด
มันยังน้อยอยู่
ขนาดกินต้นน้อยๆสิเลยแซ่บดี ไปพัดแบบเป็นต้นๆเลยน่ะ ทุบๆเอาแล้วก็พัดเลย
เออ กูมักกินแหนงมันพัดเนี่ยคือมึงหวานใส่น้ำมันหอย
แซ่บ อืม ต้นน้อยๆ
โอ้ยหนาวแห้งหากินเหล้าก็นะ
บื้อหนาวพะนะวะ <laughs> อันนี้ผักกาด
ไข่
กาดขาว
ก็หนาว
สิมาเก็บต้นหอมไปย่ำเล็บมือนางกิน
เบิ่งผักหอมแก้วนี่มันก็เป็นตาอ้าว
กำลังออกดอกกวางตุ้ง คอยว่าสิเว้าอีหยังเนาะลืม อันนี้ลงอีหยังนี่ แปลงนี่
กระเทียมมึงเห็นบ่ กระเทียมบ้าน
อ๋อ
บ่แม่นกระเทียมโทน
อืม อันนี้ก็หอมแดง
หอมแดงกระเทียม
ผู้หนาบุ้ยสะอ่อนคักผักชีต้นบักใหญ่
หอมแบงอันนี้
เลยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้หอมแบง
ผักชีเบิ่ง
ปุ่นนานผักชี
โอ้ ผักชีอยู่พื้นต้นน้อยๆรากผักชีก็บ่มี อยากใส่หากมันก็บ่มีให้ใส่
ต้มใส่ต้ม
นี่ นั่นล่ะ
โอ้ยบักบิ๊กนั่นมึงเหยียบผัก
ต้นหอม ต้นหอมงามๆนี่นะอู้อันนี้ก็ร้อย
จางกูเห็นอยู่ เอ๊ะไอเสือ
ร้อยตกลง
อ้าเอาไปไหม
เฮ้ย
มาพี่ เสือนี่
เอาเสื้อนี่
อืมมาลุยผัก
เต็มตีนเลย โอ้โห ขนาดต้นยังจุ่ม
สวยเบิ่ง พี่น้องเอ้ยผักชีงามคัก
สวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยสะอ่อน
หากินไป
ไก่สิเมื่อแล้วพี่น้องโอ้ยสะอ่อนผัก
ไป
เดือนหน้าก็เมื่อแล้ว
ปลูกกระเทียมกินใบนะ
อันนี้ยังบ่งามซ้ำใด ฮะ
ปลูกกระเทียมมันนานขึ้นพวก
เออกินใบมันแซ่บ
มักแต่
อันนี้ก็บ่ได้กินซ้ำนี่ ขึ้นบ่งามเลยเนาะ
เออ ยอมแพ้เลยอันนี้ก็สิบบาทได้นี่
อืม อืม
ปลูกผักบุ้งอยู่บ่ขึ้นกูนะ
มันเป็นแก่นๆยังไงบุ
จัก
ไปซักแล้วไปใส่
เอ้าแล้วไปวานอาหารอยู่เลย
อ๋อ โทษนะโอ้ยผักชีแม่ สะอ่อนแห้ง
ไปเบิ่งไม่ประกาศกูส่งนานกูคนสวยโอ้งามเลย
ซั่ว เออ ซั่วข้าวปุ้นกินกับผักชีก็น่าวะ อันนี้ก็บอกพริกยังนี่
พริกขาวนั่นแหละปลูกกูขยายออกนะ
อืม
มันไม่เป็นแล้วโฆษณา
โทษนะ โอ้
เฮ็ดบ่มีตรงโต
ต้นใหญ่งามคักผักชี สะอ่อนผักชี พูดนะ
ขนาดเลือกต้นใหญ่ๆเลย
อืม
มันในขนาดคน
กินบ่ทันเลย
พัดบ่อึง
เออเอาวะพี่นาง
เดี๋ยวกูสิเอาคู่มาเก็บ
เด็ดเออเด็ดเอายอดยอดมัน
เอาแหนงมัน นั่นนี่ กูมักกิน
อืมผักชีลาวไอ้เฟิร์ดออกแล้ว
โอ้ยจนกินจะสิมืดละเด็ดกะแก่กันจนมันผู้ส่งนานนะงามสิ
อันนี้ผักหยังนี่
ดูน้ำนี่นะ
ผักชีอีกบ่คือผักหยัง
เฮ้อขึ้นทราย
อ๋อขึ้นช่ายเออ
ขึ้นฉายคืออะไรวะ
ไอ้ฟิลมันเอาของออกจากตะกร้ารถให้แม่ไหมนะ
เขาออกเอาเขาเอาออกแล้ว
เออ
คืออะไรนี่ ผักชีลาว
เออ
เหมือนในต้นมันเลย โอ้โหต้นพริก
งามเลยทีนี้
เห็นบอกกูเด็ดยอดมันมันแตกขึ้น
เออ พี่นางเราปลูกของงามเราปลูกผักงามปลูก
แกเด็ดยอดออก
เออเด็ดให้มันแตกเด็ด
หยังก็ได้กิน อันนี้บกอื้อ
เด็ดแบบนี้มาทับปลูกอันนี้อันนี้บ่ได้เด็ดเป็นบ่นะมันก็เป็นน้อยๆเออ
อันนี้ไป
อืม
คันเด็ดเท่าสิเป็นนั่นนั่น
คันอันเขาปลูกเขาเด็ดยอดมันถิ่มวะติ
เออมันจะแตกนั่นนั่นน่ะ
อันนี้มียอดเดียวเองนี่
ฮะ
อืม
เห็นบอกกูกูเฮ็ดลองเบิ่ง มีพวกนี่
ดูด้วยอีกก็
เออ
อืม
มึงอันนั้นมันต้นเดียวขึ้นจากซอมึง
ไอ้ยานี่มันมาแต่ไหนไอ้
เขามาปล่อย
เขามาปล่อยทำไมให้ป้า
เออ
อืม
เออก็ดีอยู่ดิ
มันมันคืออะไรนะบิ๊ก
ไอ้ยาอะไรนี่
เอออีฟิว
อุ้ย งามคัก
เป็นลูกแล้ว
กินแล้วนะ
<laughs> มันก็
อู้
บอกกาฟิวมันก็ปลูกผัก
นี่นะ
มึงจะไปจับลูกมันเด้อ
ได้กินตัวนี้
นี่นะ
ปลูกถ้าพูดแห้งดก
อืม
ปาด
นั่นดิกำลังออกหน่วยพุ่นนะ
กี่ต้นนี่มันออก
มันเหลือจากหลุมสะตอนนั้น
เหลือหลุมสองหลุม
งามคัก
เหยียบเด่นมีแต่ลูกเด่น
อืม
อืม พุ่นทางพุ่นกวางตุ้งกวางตุ้งกับผักอัน
เออดีเถอะวะ คือมันใหญ่เร็วเถอะ
ผักกาดขาว
อ้ามันอยากกินมันบ้า
ใหญ่คือมันใหญ่เร็วเถอะ
บ่แม่นไก่ร้อยจิกบ่
ใหญ่
บ่ไก่มัน
นอนละวะสั่น
ยังเร็วเลย
กูยันหมา
อ่าไอ้ต้นที่เขาปลูกใช่ไหมนี่ ที่ว่าไอ้มะเขือยาวนั่นน่ะ
ใช้มะเขือยาว
ที่ว่าเขาปลูกในกระถางนั่น แต่มันไม่ใหญ่
อันนี้ซื้อมานี่
อ๋อ อู้ดูยอดมัน
งาม
จับเม็ดไหม
เดี๋ยวไปจับหน่วยมันเดี๋ยวมันเน่า
จับยอดมัน
หน่วยนี้มันก็ได้เน่าแท้เน่าอันนี้
คือว่าสันมันคือเน่า
อืม
ฮะเออคือเน่า
บ่ได้เกสรมันผสม
มันเข้มพอดหรอวะ
บ่ บ่ต้องเกสรมันผสม
พูดนะโอ้ยงามงามงาม
เดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นนี่ยาย
กำลังขึ้น
หืม ใส่ฟอกเกสรมันเอาแบบใด
เกสรแบบไหนนะ
เขาว่าเด็ดแล้วจุสกัด
โอ้เอาเกสรมาสั้นใส่กัน
อืม
<laughs> โอ้ผักปลูกกินน้ำกับบ่ทันผักหลายคักคุณน่ะ
โอ้ยเจ็บ
ยายดอกร่วง
โอ้
ใบฮักด้วยหมามันมาลุยนี่
หมา ฮะกระเดะ
<laughs> นอนกินเบิดละ
อืม เอ้าปลอดสารพิษ
อืมคนกินว่าท่านนอนดอกนอนกินแล้ว หลายโหดกินบ่ทัน ยอดอวบๆใหญ่ๆลวกป่นปลาเนาะโอ้ยเมื่อคืนอันย่ายอันนั้นต้มปลานี่ให้กินแซ่บคัก
เอาเราเฮ็ดแนวใด
แซ่บอีหลีเราใส่
มันคือบ่เบิ่ง เบิ่ง
เราใส่ตองโอน้ำอันขึ้นช่ายนะ
เออ
เราใส่พร้อมมันบ่คาวเลยแบบโอ้โหแซ่บเราใส่เห็ดเห็ดเข็มน้ำ
เออ
เห็ดเข็มน่ะนะ
เออ
เห็ดเข็มยาวๆแหลมๆนะอุ้ยแซ่บคักข่อยสดว่าสั่นเมื่อคืน
เออแม่อยู่ มึงก็เบิ่งสูตรเขานี่ไหมมาเฮ็ด
นั่นละแซ่บแห้ง
ป่าเฮาเยอะแยะ
อืมบ่คาวเลย
ถ้าเป็นยายยายดูมาทำแล้ว
เออ
ก็แม่ก็ดูเองนี่
จำได้ไหมล่ะ
แม่ซื้อขึ้นช่ายมาแล้วแต่ไม่ได้ข่าตะไคร้ ซื้อขึ้นช่ายมาใส่ยำ
ข้าวเฮาก็มี อยู่บ้าน
ข่าตะไคร้เฮ็ดอันตักเอาปลาไปพี่นางต้มกินมื้อแลง
มัน แล้วให้อ้าย
แซ่บคักเราเฮ็ดอุ้ยจักเราเฮ็ดจั่งใดเราเฮ็ดแซ่บคัก <laughs> สดเอาว่าซั่น
มันหลายกินบ่บ่ทันเก็บแล้ววะนะ
กินคะน้าซั่น
เขา เขาใส่อย่างแน่
อยากกินเว้ยอยากกินคะน้าคือกันพี่นาง
ฮะ
ยอด
บิ๊กครับเบิ่งกูสิไปเอาเองจ้ะ
เอาอะไร
เอายอดอ่อนๆมันทุบๆผัดผัดอันน้ำมันหอย กินมื้อนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าบ่มี
เออ
คันบ่ไปซื้อจากโลโลหนึง
พุ่นนะ ผักชีลอยออก
เดี๋ยวกิน
ยี่สิบกว่าบาท
ไปพุ่น
นิดเดียวอิ่มปั้นหนึ่งก็อิ่มไป แต่ข้าวเจ้านี่ ถ้าแข็งอร่อยกับข้าวจาน
เอ้าข้าวเจ้าบ่มีอันกระสอบอันนั้นกระสอบข้าวหยังสั่น
ข้าวเหนียว
เอา
เอา เอา หยิบตอบเลย
ไอ้บิ๊ก เก็บผักชีจักต้นก่อนไปใส่ยำตีน ยำเล็บมือนาง จะถอนก็เสียดายมันงามมันใหญ่งามคักโพด งามแฮง พี่นางเราปลูกผักขึ้นดีดี ข่อยปลูกผักบ่บ่ได้กินดอกข่อย มือห่อนปลูกผักบ่ขึ้น พูดนะ รากบักใหญ่เลย
ครั้งแรกก็กินกันดี
ไปใส่ต้มจืด
ดี
ทุกมื้อนี่เบื่อแล้ววะติ
เอออีเฟิร์นก็เก็บที่ละก็คู่เกินเฟิร์นก็เต็มปากเต็มปาก
<laughs>
บัดนี้เมินมันทุกคน
หลายหลายก็กิน ผักบุ้งอันนี้ก็โอ้ย
เบิร์ดแม่
เด็ดเอายอดยอดมัน
อยากเห็น อยากปลูก
เออ ก็ อยู่ซื่อๆเนาะก็เฮ็ดไปแล้วเพิ่นดีงานอดิเรก เฮ้ยนะงามคักโอ้ผักสะอ่อนแห้งหลาย
มีแทง แม่
ฮะ
มีแทง
อือฮึ ต้นหอม ต้นหอมมันก็เป็นกอใหญ่ๆเนาะ
เอาหอมใหญ่ดู
เอานี่
ใช่หอมอันนี้ โอ้ดูอันนี้นะแม่
งามจนเว้ย สะออนพักนะมันงาม
สะออนผัก เนี่ยนะเขาสะออนในเครือนั่นน่ะ
ไหน
นี่ มันเครือต้นที่ มะเขือยาวเนี่ย มะเขือที่กาฟินแลนด์แม่ใช่ไหม
ไหนนะมะเขือ ไหน
เครือใหญ่ๆยาวๆใบใหญ่ๆนั่นนะ
ฟักทอง
แน่นนะ นึกว่าแต่นั่นของแม่โอ้ย
<laughs> เขาเรียกฟักทอง <laughs> มะเขือมันอะ เขือบ้านเพาะมึงนี่เลื่อยแบบนั้น
อ้าวมะเขือไง มะเขือยาวไงรู้จักนี่
<laughs> มะเขือยาวมันก็ไม่ได้เลื่อยได้ล่ะบิ๊ก
นั่นเป็นต้น
<laughs> ต้นมันตั้งเด้มันไม่ได้เลื่อย
แม่ ต้นหอมคิด
<laughs>
โอ้หอมใหญ่ว่าเรื่องทำไมมันมีดอก
อืม
สมพอเลยมีดอก
สิถอนอีกจากต้นมันก็ไอ้นั่นกันโพดเว้ย
บ้านพ่อเขาเขายังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
<laughs> ต้องอยากรู้ดอก
อ่า กัดแล้วแม่
ตายแล้วนี่ ไปเห็ดยำ เห็ดยำเล็บมือนาง ป้าบิ๊กแม่หิวเข่าวเดี๋ยวหมดวันไม่ได้กินข้าวเลย
แม่นะ
เออ
ฮะลดความอ้วนบึ้ม
ก็ลดอยู่นี่ <laughs>
ไม่ใช่ เรา
ก็ลูกไม่อยู่ก็ไม่ค่อยได้กินดอกถ้าลูกอยู่ด้วยนี่กินกันหมดวัน
เหยียบดาวเรือง
จะกินอะไรนักหนา
แม่นะ
ไอ้ฟิวนะชอบชวนแม่กินนะเว้ย
ก็แม่ก็อยากกินอ่ะ
เอา ก็ลูกหิวลูกชวนไปซื้อก็ออกไปแล้ววะ งามเว้ยไปแล้วเด้อ